นี่คือสิ่งลึกๆที่หลายๆคนใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่ได้ผล หลายๆคนบอกว่าเลือกแล้วนะ ลงมือทำแล้วนะ แต่ทำไมมันยังไม่ได้ผลลัพธ์ การที่คุณบอกว่าคุณเลือกค่ะ แล้วคุณลงมือทำค่ะ คุณลงมือทำแล้วค่ะ แต่สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในการลงมือทำของคุณ คุณลงมือทำเพื่ออะไร คุณลงมือทำด้วยความรู้สึกมีความสุขในการลงมือทำ หรือคุณลงมือทำด้วยการรู้สึกว่าอยากให้คนอื่นยอมรับ อยากจะเอาชนะ อยากจะรู้สึกว่าเก่ง นั่นค่ะ คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณเลือกค่ะ เพราะเบื้องลึกข้างในของคุณในการลงมือทำของคุณค่ะ มันถูกขับเคลื่อนด้วยความขาดแคลน ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความอุดมสมบูรณ์ค่ะ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้ แล้วคุณก็บอกว่าฉันเลือกแล้วนะ ฉันลงมือทำแล้วนะ อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง แต่ทำไมผลลัพธ์มันยังไม่ได้ เพราะมันมีสิ่งที่มันซ่อนอยู่ทุกคนลึกๆอยู่ระหว่างคุณลงมือทำ ความรู้สึกลึกๆในการลงมือทำของคุณเป็นแบบไหน คุณจะได้แบบนั้นค่ะ ต้องการการยอมรับเพราะคุณรู้สึกว่าคุณขาดแคลน ไม่มีใครยอมรับคุณ ลงมือทำเพราะต้องการเอาชนะ คุณรู้สึกขาดแคลนค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอ ไม่มีคุณค่าไม่คู่ควร คุณจึงลงมือทำด้วยความรู้สึกแบบนั้น คุณลงมือทำเพราะคุณรู้สึกว่า คุณไม่มีเงิน คุณอยากมีเงิน คุณต้องการมีเงิน คุณกำลังใส่ความรู้สึกแห่งความขาดแคลนเงินลงไปค่ะ คุณจึงไม่ได้รับเงินเพิ่ม เพราะคุณลงมือกระทำด้วยความรู้สึกขาดแคลน คุณจึงได้รับในสิ่งที่คุณรู้สึกเสมอ